คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งทุกคนครับ ชื่อว่าต้านะ ชอบดู VTuber มากเลย แต่ VTuber คนนี้เพื่อนผมบอกว่า คือคนที่เขาชอบที่สุด นั่นก็คือคนนี้ ด้วยความที่ว่าวันนี้ VTuber คนนี้เขาทำกิจกรรม donate เพื่อบอกรักพอดี ก็เข้าทางสิครับ ผมจึงบอกให้เพื่อนไป donate แต่คำตอบที่ได้มา โอ้โห ไม่ได้สิเพื่อน เรารู้สึกยังไงก็ต้องบอกให้เขารู้ เพื่อแก้ปัญหานี้ ผมจะเป็นตัวกลางในการสื่อสารเอง
ขอบคุณท่านซันซันเฟ SUNFESO SUNFE SUNFESOVERLOAD เพื่อนชื่อต้าฝากบอกว่าชอบดูไม้ที่สุดและบอกฝันดีต้าหน่อยนะคะขอบคุณต้านะคะที่ชอบดูไม้ก็ชอบต้าเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอให้เธอฝันดีนะต้าจัง คุงต้าคุงจัง <laughs> อะไรวะเนี่ยชื่อมันอ่านยากเราไม่ใช่จะเรียกเรียกจะจะบอกว่าจะเยอะ